โจ๊กหวานเจี๊ยบ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปอปลายสุภุทุกคน พอกันได้แล้วครับวันนี้ กับโจ๊กหวานเจี๊ยบครับมา สิพาไป ตื่นขึ้นหัวใจตื่นพี่น้อง อยากกินบักหอยไหม สิพาไปจับหอยเชอรี่ไม่ก้อยกินพี่น้องมื้อนี้มา ตอนนี้ก็ได้มาถึง บ่อหอยเชอรี่แล้วเด้อครับพี่น้องนะแต่เช้าเลย บ่ต้องเอาหน่วยใหญ่พี่น้อง เอาหน่วยกำลังงามๆมันค่อยบ่เหนียวเนาะนี่ มา หลายๆหลายๆ เรียกเอา นี่ครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์บ่ดอกมัน เหนียว ได้หอยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ต้มบ่ต้องใส่น้ำใส่เกลือไปหน่อยๆรอมันสุกพี่น้อง พี่น้องต้มแล้วก็มาแกะหัวนะพี่น้อง <coughs> แกะหัวเอาตาออกให้เรียบร้อยซะก่อน แกะไปเลยพี่น้องมึงโอ้มีไข่ตัวน้อย หากินไม่ยากดอกพี่น้องหอย ไข่ เอาแต่หัวพี่น้องตามัน คนว่ามันปวดหัวมันปากเบี้ยวว่าซั่น กันไว้ก่อน แต่ว่าหัวมันกรอบดีนะ อ้วนครับน้อยๆแต่ว่ามันหอยเต็มเนาะพี่น้องมันหอย เลี้ยงไว้กิน นี่แหละพี่น้องแกะแกะจนเหมือนนี่แหละ หลังจากแกะหัวแกะตาเรียบร้อยแล้วพี่น้องมา เอาเกลือคั่นคั่นคั่นเมือกมันออกแล้วพี่น้อง คั่นเมือกมันออกแล้วก็ใส่น้ำโซดาพี่น้อง คั่นคั่นข้าวมันออกทีนี้ แล้วก็ไปล้างให้สะอาด อันนี้ก็มันล้างน้ำให้สะอาดด้วยพี่น้องล้างหลายๆน้ำเลย ล้างสามสี่น้ำเอาจนนั่นเลย สะอาด หัวงามใสเลยบัดนี้ มาไปก้อยไปเนี่ย มาพี่น้องขั้นตอนต่อไป ลงมือเลยพริกป่น ใส่หน่อยเผ็ดหน่อยใส่หลายเผ็ดหลายพอ คั่ว ผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย บักนาว มักส้มก็ใส่ไปหน่อย น้ำปลา พอ ใบมะกรูดหั่นฝอยใส่ไปจักหน่อย ปึ๊บ พริกขี้หนูใส่ไปหน่อย หอมแดงไปนิดนึง หอมชีจีน ลงไป คน คนเข้ากันได้ทีแล้วมาซิมึงมาเนี่ย เรียบร้อยแล้วก้อยหอยพี่น้อง โบหลายอย่างพี่น้องเมี้ยน แก่ข้าวซะก่อน รอบวาบเลยพี่น้องหอนตองวาบวาบ